สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย Honda X-ADV นะครับ คันนี้รถปี 2017 สีแดงสีเดิมทั้งคันนะครับ สีแดงตัดดำเนี่ย แล้วก็มีคาดขาวนิดหน่อยทำให้รถดูดุดันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ สีแดงเนี่ยถือว่าเป็นสีที่สวยนะครับ เบาะก็จะเป็นสีแดง อันนี้คือเบาะเดิมนะครับจากโรงงานนะครับ คันนี้มีของแต่งนะครับ มี crash bar นะครับของ S-Wood นะครับผม ทั้งบนแล้วก็ตัวด้านล่าง มาพร้อมกับตัว rack ท้ายของ S-Wood แล้วก็ชุดปี๊บหลังของ S-Wood เช่นเดียวกันนะครับ ก็คันนี้ถือว่าแต่งมาได้ลงตัวนะครับ ตีนเป็ดขาตั้งข้างนะครับ รถสวยสีเดิมทั้งคันนะครับ ที่สำคัญคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่วิ่งน้อยมากๆนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 3,100 กว่าโลเท่านั้นเอง นะครับ รถสวยสดแล้วก็ไม่มีแม้กระทั่งรอยล้มแปะไม่มีเลยนะครับ รถสวยๆ clean แบบนี้เนี่ยที่ร้านตาเบิ้ลนี่ มีให้เลือกซื้อกันนะครับ คันนี้ราคาดีแน่นอนนะครับ ไฟเป็น keyless แล้วนะครับ ถ้าสังเกตได้พวกพลาสติกสีดำเนี่ยใหม่มากๆนะครับ แสดงว่าไม่มีเด็กนั่งหน้า <laughs> ไม่มีเด็กนั่งหน้านะ เพราะว่าธรรมดาถ้ามีเด็กนั่งหน้าหรืออะไรพวกนี้ฝาน้ำมันจะเป็นรอย ช่วงนี้จะเป็นรอยนี่ถือว่าค่อนข้างที่จะใหม่มากๆเลยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 3,175 กิโล ไมล์แท้นะครับ book service คู่มือกุญแจสำรองทุกอย่างมีครบนะครับ แล้วก็ตัวชิวหน้าก็สามารถจะเลื่อนปรับสูงต่ำได้นะครับ ด้วยมือ ผมมีมือเดียวก็เลยจะปรับยากนิดนึง ขออนุญาตยังไม่ปรับแล้วกันนะครับ ล็อกไว้ เครื่องยนต์ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดู นะครับ เดินนิ่งเงียบนะครับ เสียง ท่อเดิมๆ นะครับ รถสวยนะครับ ไม่มีแม้กระทั่งรอยริ้วรอย ก็บอกว่าใหม่มากๆคันนี้นะครับ รถสายจอดนะครับ สายจอดแล้วก็กล่องท้ายก็มีให้ปี๊บตัวนี้แข็งแรงนะ กันน้ำแล้วก็สามารถจะยกใส่ ถอดออกไปจากตัวยึดนะครับ แล้วก็ใช้กุญแจขันยกไปได้เลย นะครับ รถสีสวยทั้งคันนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลย นะครับ ไฟหน้าเป็น Full LED โช้คอัพ Upside Down นะครับ ยางยัง ใหม่ๆอยู่เลย เส้นยางยังอยู่เลยเส้นด่างเส้นกลางนะครับ ชิวหน้าทุกอย่างสมบูรณ์ คันนี้ราคาที่ 269,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครหารถ X-ADV วิ่งน้อยใช้อยู่ ผมต้องบอกว่าคันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับ ราคาตลาดที่ขายกันเนี่ย 200,000 ปลายเนี่ย ส่วนใหญ่วิ่งเป็นหมื่นนะครับ วิ่งเป็นหมื่น เป็นหมื่นถึง 20,000 30,000 ถึง 40,000 ก็ยังมีนะครับ คันนี้ต้องบอกว่า 269,000 บาทเท่านั้นนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ หารถใช้อยู่เนี่ย ผมว่าคันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ เพราะว่าสภาพดีจริงๆนะครับ แล้วก็ ไอ้พวก book service อะไรพวกนี้ผมไว้ที่ร้านกับเล่มทะเบียนเนาะ อันนี้พรมเดิมเครื่องมือที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือเบาะสวยๆนะครับ แล้วก็กุญแจเดี๋ยวให้ดูกุญแจ อยู่กับตัวผมนี่แหละ เนี่ยโค้ดกุญแจเนี่ยยังอยู่เลยนะครับเหมือนซื้อรถใหม่เลยแล้วกันกุญแจครบ2ดอกนี่กุญแจกล่องท้ายนะครับกล่องท้ายก็ แข็งแรงเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ ชวโป๊ะยกออกโป๊ะ นี่ครับเป็นปี๊บนะครับเป็นปี๊บ มีซีลยางกันน้ำให้เรียบร้อย แข็งแรงนะครับ ยี่ห้อ S-Wolf นี่ก็เป็นสินค้าที่ค่อนข้างจะพรีเมียมแล้วก็ราคาก็ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับแต่ว่าคันนี้ก็ถือว่าแต่งมาค่อนข้างลงตัวนะครับมี crash bar มีอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วรถก็รถสวยด้วย ราคาดีคันนี้ราคาดีมากนะครับ 3,100 โลเนี่ยเหมือนคุณซื้อรถใหม่แล้วกัน <laughs> จะบอกว่า 3,100 โลนี่ยังไม่ service แรกเลยมั้ง service แรก1,000 โลยังไม่ service 2เลย รถที่ร้านก็ยังมีให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันนะครับก็ถ้าสนใจยังไงก็สามารถมาติดต่อสอบถามแล้วก็มาดูมาลองขับได้ในร้านนะครับผมก็ยังไงก็ฝากเพจร้านตาเบิ้ลไว้ด้วยตาเบิ้ลสโตนแล้วก็ช่อง YouTube ของร้านตาเบิ้ล นะครับเราก็จะมีรถ สวยๆมาให้เลือกซื้ออีกเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับผม